ครับสวัสดีวันอังคารที่2นะครับ ตอนเช้านะครับผม ของเดือนกันยายนนะครับ ตอนนี้นะครับ นาข้าวโซนด้านหลังบ้านผมนะครับ ก็เปลี่ยนสีแล้วนะครับ เป็นสีขาวแล้วนะครับ ผมตอนนี้ น้ำในลำห้วยครับ ด้านหน้านะครับขาวก็ขาวเหมือนกันครับกำลังล้นกลับเข้ามาอีก บรรยากาศครับ วันนี้ก็น่าจะตกอีกนะครับผม ดูแล้ว พาออกมาเดินเล่นครับ วันนี้ก็น้ำมาครับพี่น้องครับ น้ำจากเขตเทศบาลหนองบัวนะครับ และมาจากอำเภอนากลางก็เริ่มมาถึงโซนนี้แล้วโอ้ป่าหน่อยไหลตัวนี้ไหมบรรยากาศครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผม
ในของตลาดแรกขายดีคือเราบ่
ก็พอได้อยู่ครับแม่มันก็ได้นำลูกค้าประจำร้านอาหารแหน่ก็ส่งเขาเจ้าเป็นบุญเป็นงาน แม่นเป็นบุญเป็นงานแหละแต่ว่าคนเขาไปซื้อกินบ่หลายดอก เพราะว่า <laughs> มันฝนตก
แม่นอยู่
ก็เจ้าก็ย่านฝนก็นอนอยู่เฮียนห่มผ้าเรื่อย
แล้วเขาเจ้าสั่งได้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นครับหาแล้วคนเพิ่นก็สั่งไว้ท่าแล้วเพิ่นจะเข้าไปเอา
อ้อของมาก
เพียมาแล่นอยู่ในถนนเพียแซวๆ พากันมาแล่นในถนนป่าน้อย มาแล่นกินขี้กระเดียนเนาะ เพราะว่าขี้กระเดียนขึ้นมาทั้งถนน กำลังล้นเข้าทุ่งนา มีปลาซิวปลาใหญ่
ลองรถ
โอ้ได้หมกแล้วได้หมกแล้ว
เออบางหันบ้านใดเนาะ ทางเขาคืองามคือหลายคือถือกดีแต่หือ